สวัสดีครับ ห้าร้อยหกสิบแปด วันสงครามยูเครน เรื่องที่คนสนใจตอนนี้คือ เรือดำน้ำของรัสเซียโดนทุบที่ท่าเรือในแหลมไครเมีย มันสร้างความเกรี้ยวกราดให้กับรัสเซียนี่เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะกับกองเชียร์รัสเซียนะครับ คำถามอยู่ในใจอาจจะเป็นล้านคำ S สี่ร้อย อยู่ไหน ไหนบอกว่าระบบป้องกันของรัสเซียนี่สุดยอด ไหนบอกว่า สาม วันจะยึดยูเครนได้ ไหนบอกว่ายูเครนนี่แพ้ไปแล้ว ไหนบอกว่ายูเครนล้มเหลวในการโต้กลับ ไหนบอกว่าปูตินนี่สมองเพชร สิ่งที่ได้พบในความเป็นจริงคือ S สี่ร้อย แทบไม่ได้ใช้ ระบบป้องกันของรัสเซียก็สกัดได้บ้างไม่ได้บ้าง กองแก๊งไม่สมคำร่ำลือนะครับ ตอนนี้ ห้าร้อยหกสิบแปด วันแล้ว รัสเซียก็ยังไม่สามารถยึดยูเครนได้ ตอนนี้ยูเครนยังไม่แพ้ ยูเครนโต้กลับ รัสเซียกำลังยับ ส่วนสมองเพชรของปูตินเหรอครับ ตอนนี้ทำได้แค่ไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือ ส่วนค่าเงินรูเบิลร่วง ปูตินสมองเพชรบอกว่าไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับ สรุปมันไม่เป็นไปอย่างที่รัสเซียนี่พูดซักอย่าง กองเชียร์รัสเซียเริ่มคิดแล้ว หลังจากที่พยายามแถอยู่นาน อาจจะเจ็บหน่อยแล้วครับ แต่ต้องกลับมาอยู่กับความเป็นจริง โลกคู่ขนานของรัสเซียไม่มีอยู่จริงนะครับ แม้ว่าตอนนี้รัสเซียยังยึดพื้นที่ของยูเครนนี้ไว้ได้ แต่ว่าอาการของรัสเซียไม่ได้ดีมากนัก ต่อให้เป็นกองเชียร์รัสเซียแบบสุดลิ่มทิ่มประตูแค่ไหน กินอะไรเป็นอาหารก็ช่าง อันนี้ก็ย่อมพิเคราะห์ถึงความระกำของรัสเซียได้นะครับ ความช้ำใจตรงนี้ที่รัสเซียโดนทุบแบบเสียทรงแบบสวนได้ไม่มากนัก กองเชียร์บางส่วนเรียกร้องให้รัสเซียนี่ใช้นิวเคลียร์ปิดเกมยูเครนเพราะว่าเหลืออยู่แค่นั้น ความคิดของกองเชียร์รัสเซียคิดว่าพอรัสเซียใช้นิวเคลียร์ปุ๊บทุกคนจะกลัวแล้วก็หมอบกราบรัสเซียยอมรัสเซียนี้ทุกอย่าง แต่ว่าความจริงถ้ารัสเซียใช้นิวเคลียร์มันไม่ใช่การปิดเกมนะครับแต่มันเป็นการเปิดเกมนี้ต่างหากเกมที่รัสเซียนี่รอวันแพ้กองเชียร์รัสเซียอาจจะไม่รู้แต่ว่าปูตินสมองเพชรนี่รู้ดีนะครับ ก่อนจะไปดูท่าเรือของรัสเซียโดนทุบที่ไครเมียมาดูเรื่องราวก่อนหน้านะครับอันนี้ก็เพื่อความเข้าใจในสมัยที่ยูเครนประกาศเอกราชจากโซเวียตไครเมียเป็นของยูเครนเพราะว่ายูเครนเนี่ยเอาการแบ่งล่าสุดนี้เป็นเกณฑ์นะครับแต่มันก็มีความอีรุงตุงนางอยู่ในไครเมียนี่อยู่แล้วก็คือกลุ่มคนที่อาศัยเป็นชาวรัสเซียแล้วก็ชาวตาต้าชาวตาต้าก็คือมุสลิมที่เข้ามาตอนไครเมียเป็นหัวเมืองของออตโตมันนะครับมีคนยูเครนนี่อยู่น้อยมากที่สำคัญเนี่ยมีฐานทัพโซเวียตตั้งอยู่ในแหลมไครเมียยูเครนจะทำอย่างไรล่ะครับยูเครนจึงให้ไครเมียเป็นเขตปกครองตนเองก็คือมีรัฐบาลของตนเองเป็นเหมือนประเทศหนึ่งแต่ว่าอยู่ภายใต้ยูเครนนะครับส่วนฐานทัพของโซเวียตเนี่ยอันนี้ก็ให้กองทัพรัสเซียเข้ามาประจำการแทนอันนี้ผิดพลาดมากเพราะฉะนั้นฐานทัพรัสเซียมีมานานแล้วไม่ใช่รัสเซียเพิ่งเข้ามาตอนผนวกแหลมไครเมียในปี สองพันสิบสี่ นะครับรัสเซียก็สร้างฐานทัพให้มันใหญ่ขึ้นมีเรือเข้ามาประจำการในท่าเรือซีวัสโตพอล เรือของรัสเซียที่ประจำการอยู่ที่นี่จะเรียกว่า Black Sea Fleet หรือว่ากองเรือทะเลดำตามชื่อของทะเลตรงนั้นนั่นแหละครับแน่นอนว่ามันมีกฎข้อตกลงที่ทำไว้ต้องขึ้นบัญชีเรือว่ามีกี่ลำเหตุการณ์ปกติสามารถเข้าออกผ่านช่องแคบบอสฟอรัสของตุรกีได้แต่ถ้าเกิดสงครามหรือว่าความขัดแย้งนะครับตุรกีไม่อนุญาตให้เรือเข้าช่องแคบยกเว้นเรือที่ลงทะเบียนไว้ว่าเป็นกองเรือทะเลดำมันจึงทำให้รัสเซียเนี่ยเสริมกำลังทางเรือนี้ไม่ได้ในทะเลดำนะครับก็มีเท่าที่มีเหลือเท่าไหร่ก็เท่านั้น ส่งอาวุธก็ต้องส่งทางบกและเรือของรัสเซียนี่จมไปแล้วสิบเก้าลำนะครับอีกจำนวนหนึ่งต้องจอดซ่อมเพราะเหตุนี้ทำให้รัสเซียเนี่ยไม่สามารถยกพลขึ้นบกที่โอเดสซาได้ทำให้ผิดแผนไปนะครับตอนนี้กองเรือทะเลดำก็ประคองตัวแต่ก็มีออกไปปล่อยขีปนาวุธคาลิเบอร์บ้างจริงๆกองเรือทะเลดำของรัสเซียเนี่ยแทบไม่มีพิษสงแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ยูเครนต้องจัดคือกองเรือทะเลดำไปปิดน่านน้ำขวางการส่งออกสินค้าของยูเครนยูเครนนี้จ้องมานานแล้วนะครับ รัสเซียก็เสียไครเมียนี่ไปไม่ได้มีการเอา S สี่ร้อย มาติดตั้งประมาณสองระบบอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามี S สี่ร้อย ในไครเมียนี่อยู่แล้วมันก็ค่อนข้างยากที่ยูเครนจะเข้าไปโจมตีไครเมียได้ที่ผ่านมายูเครนนี่ใช้โดรนขนาดเล็กเข้าโจมตีแต่รัสเซียก็อ้างว่าสกัดไว้ได้หมดไม่มีความเสียหายนะครับมันจึงทำให้รัสเซียนี่อุ่นใจไปไม่น้อยแต่ว่าล่าสุดแล้วครับมีข่าวขีปนาวุธ Storm Shadow ของยูเครนร่อนไปทำลายเรือดำน้ำของรัสเซียเสียหายในท่าเรือซีวาสโตพอลมันเหมือนเจ๊กตื่นไฟแล้วครับถ้าไม่มีหลักฐานความเสียหายอะไรเนี่ยรัสเซียไม่ยอมรับแน่นอนแต่นี่มันมีหลักฐานนะครับรัสเซียต้องอ้างว่ายูเครนเนี่ยใช้ขีปนาวุธสิบลูกเรือไร้คนขับอีกสามลำในการโจมตีท่าเรือรัสเซียอ้างว่าสกัดขีปนาวุธ Storm Shadow ได้เจ็ดลูกจากสิบลูกที่ยิงมานะครับส่วนเรือนี่สกัดได้หมดทั้งสามลำอันนี้ก็เพื่อบอกว่ารัสเซียยังเก่งอยู่นะยังสกัดได้นะ แต่แหล่งข่าวของยูเครนกับอังกฤษรายงานว่าขีปนาวุธ Storm Shadow ได้ไปตกใส่เรือดำน้ำของรัสเซียแล้วก็สร้างความเสียหายซึ่งก็เป็นเรือดำน้ำชั้นกิโลเข้าใจง่ายๆคือรุ่นกิโลนะครับที่ปรับปรุงมาใหม่นอกจากนั้นแล้วนะครับยังทำให้เรือลำอื่นที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยได้รับความเสียหายนี้ไปด้วยเรือดำน้ำที่เสียหายเนี่ยชื่อว่า Rostov on Don นะครับซึ่งก็อยู่ในอู่แห้งก็คือมันถูกยกมาไว้บนบกมันไม่ได้ดำน้ำอยู่นะครับมันก็เลยถูกโจมตีไม่ใช่ว่า Storm Shadow เนี่ยดำน้ำไปโจมตีเรือดำน้ำใต้น้ำไม่ใช่แบบนั้นนะครับคำถามตามมาแล้วครับ S สี่ร้อย อยู่ไหนทำไมไม่ทำงานเพราะว่า Storm Shadow ต้องใช้โดย su ยี่สิบสี่ ของยูเครนแล้วก็มีพิสัยแค่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นส่วน S สี่ร้อย มีสเปคการตรวจจับอยู่ที่หกร้อยกิโลเมตรแล้วก็มีพิสัยการยิงอยู่ที่สี่ร้อยกิโลเมตร อันนี้ก็คือสเปคในกระดาษนะครับและตามทฤษฎีเนี่ย S สี่ร้อย ต้องจัดการ su ยี่สิบสี่ ได้ก่อนที่ su ยี่สิบสี่ จะปล่อย Storm Shadow ที่ระยะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร S สี่ร้อย เนี่ยต้องยิงที่ระยะ สี่ร้อย กิโลเมตรนี่ไปแล้วนะครับ แต่แอดมินเคยเล่าเรื่อง S สี่ร้อย นี้ไปว่ามันเป็นการเพิ่มดินขับจากระบบ S สามร้อย ซึ่ง S สามร้อย มีพิสัยอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตร สเปคของ S สี่ร้อย ที่เขียนไว้ สี่ร้อย กิโลเมตร มันเกินจริงไปนะครับ สถิติของ S สี่ร้อย ที่ยิงได้ไกลสุดแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้น su ยี่สิบสี่ ปล่อย Storm Shadow ที่ระยะ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร S สี่ร้อย อาจจะมองเห็นแต่ว่าทำอะไรนี้ไม่ได้ เพราะว่าตัวเองยิงไม่ถึงนะครับ ยิงไปก็ไม่ถูกอยู่ดีทำให้ท่าเรือนี้ถูกโจมตียับเยินอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เรื่องนี้ปูตินนี่โกรธมาก เพราะว่าช่วงหลังมายูเครนโจมตีจากระยะไกลนี่มากขึ้น โดยที่รัสเซียสกัดได้ยาก ส่วนผู้ว่าการไครเมียต้องรับผิดชอบออกมาแก้ตัว มันก็แก้ตัวไม่ได้แล้วครับ ก็ออกมาขิงยูเครนว่ายิงมาสิบลูกเนี่ยรัสเซียสกัดได้ถึงเจ็ดลูก รัสเซียเก่งอีก แล้วก็อ้างว่าวันก่อนนะครับ ก็จัดการนาวิกโยธินของยูเครนไปสามลำเรือ รัสเซียเก่งกว่าอีกว่างั้น เรื่องนี้นักวิเคราะห์สงครามนี้กล่าวว่าการเสียเรือดำน้ำ Rostov on Don ของรัสเซียนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่ามีหน้าที่ดำน้ำไปยิงขีปนาวุธคาลิเบอร์ใส่ยูเครน ตอนนี้ทำไม่ได้แล้ว และก็เป็นเรื่องยากในการซ่อมแซมของรัสเซีย เพราะว่ามีข้อจำกัดในท่าเรือเซวาสโตพอลในทะเลดำนะครับ รัสเซียมีเรือดำน้ำชั้นกิโลอยู่สี่ลำนี้เท่านั้น ตอนนี้เหลือสามลำแล้ว ความสำเร็จของยูเครนในครั้งนี้ก็เป็นผลมาจากกองกำลังพิเศษของยูเครนเข้าไปทำลายเรดาร์ของรัสเซีย ก่อนที่จะโจมตีด้วยขีปนาวุธ Storm Shadow ก็นับว่าเป็นผลงานที่ดีของยูเครนนะครับ ส่วนรัสเซียแอดมินคิดว่ารัสเซียนี่พลาดที่ไปวางใจ S สี่ร้อย นี่มากไป ถ้ารัสเซียเอาปี๊บจากสะพานเคิร์ชมาสะท้อนเรดาร์ให้กับท่าเรือเซวาสโตพอล และก็เอาเรือสร้างควันเนี่ยมาทำควันปกคลุมท่าเรือเซวาสโตพอลนี่เอาไว้ บางทีเรือดำน้ำเนี่ยอาจจะไม่ถูกโจมตีก็เป็นไปได้นะครับ เรื่องนี้ปูตินสมองเพชรต้องคิดแก้ไขโดยด่วนซะแล้ว